สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Bbie RSK แล้วก็กลับมาบล็อกกันอีกแล้วเนาะ วันนี้เราจะไปเที่ยวหัวหินกัน ซึ่งไม่ใช่เป็นวันหยุดของเราเลยก็ ตอนนี้เนี่ยก็กำลังจะไปกินข้าวกันนะคะ
นี้เราก็มากินแมคโดนัลล์นะคะ ก็ เนื่องจากว่าเราแวะ กินข้าวเที่ยงหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่า เรามาเข้าห้องน้ำกันเนาะ ตอนนี้เราอยู่ที่ สมุทรปราการหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็เดี๋ยวถ้างั้นก็รอต่อไปก็แล้วกันนะคะทุกคน
นี่นะคะแล้วเราก็มา แวะเข้าห้องน้ำกันที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ นี่ ก็โบนัสก็มาด้วยเนาะนี่แล้วเราก็เข้าไปในคาเฟ่กันเลยค่ะ นี่บรรยากาศคาเฟ่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ นี่จะเห็นเป็นแบบมีคนเยอะแยะเลย
ตอนนี้เราก็ถึงหัวหินกันแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเล่นน้ำกันนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเล่นเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน เดี๋ยวเราขอตัวไปเล่นน้ำก่อนเนอะ
นี่นะคะ ก็จะเป็นสระว่ายน้ำของทางที่พักเรานะคะ และนี่ก็จะเป็นทะเลนะคะติดกับสระว่ายน้ำเลย แล้วก็ ตอนนี้นะคะเราก็เล่นน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว และเราก็กินข้าวกันนะคะ และหลังกินข้าวเสร็จเนี่ย เราก็ขอตัวพักผ่อนก่อนนะคะ เจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะ
ฮัลโหลอรุณสวัสดิ์ค่ะ ก็ไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมตอนเช้าไม่ได้ถ่าย เพราะว่า เรานั่งทำงานอยู่เนาะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเช้ากัน เราจะไปกินข้าวเช้ากันค่ะบ๊ายบาย
โอเค นี่นะคะเราก็มากินข้าวกันที่ OX Seafood นะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในคาเฟ่ OX Seafood นะคะ นี่บรรยากาศในร้านก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรากับน้องเราสั่งอะไรกันไปบ้างค่ะ ไปดูกันเลย
เดี๋ยวเรากินแล้วนะ อร่อย <laughs> เออ แซ่บจ้า มาแล้วเดี๋ยวเราขอตัวกินก่อนเนอะบ๊ายบาย
ก็ตอนนี้เราก็ออกจากห้างมาร์เก็ตวิลเลจแล้วแต่ว่าไม่ได้ถ่ายนะคะ ตอนนี้เราจะไปไหนนะ
กลับไปลูก เพราะรถติดมากลูก
ตอนนี้เราก็กลับบ้านนะคะก็เดี๋ยว
เราจะออกทางหนึ่งเพราะเราจะออกทางด้านหลังตลาด
ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เราก็แค่เดินทางกลับที่พักแล้วก็ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านเลิฟนะคะ เรามากินข้าวเช้ากัน แต่ว่าตอนเช้าถ่ายไม่ทันเนาะ ก็ จะถ่ายตรงนี้แหละแล้วเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปสวนน้ำกันเนาะไปแล้ว เดี๋ยวไปกินข้าวเช้ากัน
ตอนนี้เราก็กลับมาที่บ้านแล้วเนาะ ก็เพื่อที่จะ เตรียมตัวไปสวนน้ำแต่ขอพูดก่อนเลยเนาะว่าตอนที่อยู่เลิฟเบรดเนาะเราไม่ได้ถ่ายเนาะเพราะว่า เรากำลังนั่งกินข้าวกันอยู่ ตอนนี้เนี่ยเราก็มาเตรียมตัวเพื่อที่จะไปสวนน้ำวานานาวา แต่ว่าเดี๋ยวเราขอตัวไป จัดการตัวเองก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันนะ ตอนนี้เราก็อยู่สวนน้ำวานา นาวาแล้วนะคะ บ๊ายบาย เข้าไปข้างในกัน ตอนนี้เรา เดินไปเลยมา อยู่ที่ ชาบูชิ ซึ่งเรานะคะไปเพิ่งเล่นสวนน้ำมาแล้วก็ไม่ได้ถ่ายนะคะ เพราะว่าไม่ได้เอาโทรศัพท์มา แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราขอตัวไปเอา อาหารก่อนนะ
ตอนนี้เราก็เพิ่งกลับมาจากมาร์เก็ตวิลเลจแล้วนะคะ แล้วเราก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้เลยจ้า วันพรุ่งนี้ กลับบ้านแล้ว จุ๊บจุ๊บ
ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะที่ไม่ได้ถ่ายตอนช่วงเช้านะคะ เพราะว่ายุ่งมากนะคะ ก็บอกเลยว่าทริปนี้เนี่ยสนุกมากนะคะ แต่ว่ามีแบบบางวันเนาะที่แบบว่า ที่แบบโมโหนิดนึงนะ ก็เลยไม่ได้ถ่าย โอเคก็สำหรับทริปนี้นะคะ ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับเราด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากให้ไปไหนอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ สำหรับทริปนี้ก็ต้องขอตัวพักผ่อนแล้วก็เดินทางกลับกรุงเทพแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ